สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคนเลี้ยงแมลงทั้งหลาย ขอต้อนรับทั้งเพื่อนใหม่ที่สนใจในอาชีพนี้นะ แล้วก็เพื่อนๆเก่าที่ติดตามน้านิดมานานนะขอบคุณมากมายเลยอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปี คลิปนี้น้านิดจะมาแชร์ในเรื่องของ การเตรียมตัวรับ รับลมหนาว นะเนื่องเนื่องจากอากาศหนาวมันจะเป็นปัญหาสำหรับแมง นะสิ่งที่เพื่อนๆจะเจอก็คือนี่ค่ะตามภาพเลย จะแตกไซส์นะ ตัวเล็กตัวน้อยลูกหลานเหลนโหลนอยู่รวมกันภายในบ่อ เกิดจากอากาศเย็นแล้วแมงเขาจะไม่ค่อยออกมากินเขาจะหลบ บางตัวกินก็โตไปก่อนเพื่อนถอดคราบไปก่อนเขาก็โตก่อนค่ะบางตัวกินช้าก็ถอดคราบช้าตัวนี้เป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติ นะเพื่อนๆสังเกตไหมว่าแมงหน้าหนาวแมงธรรมชาติหน้าหนาวเนี่ยไม่ค่อยจะเห็น นั้นเพราะเขาแอบค่ะเขาแอบเขาหลบ นะแต่ที่เนี้ยเราเรานำมาเป็นแมงเลี้ยงจิ้งหรีดพวกเนี้ยเรามาเลี้ยง พอเรามาเลี้ยง อยู่ในบ่อเราก็เลยสามารถบริหารจัดการ ในเรื่องของการดูแล การเลี้ยงดูเขานี่แหละ ทำยังไงให้เขากินอาหารดีนะวันนี้น้านิดจะมาแนะนำ แนะนำในเรื่องการติดไฟ นะคะการติดไฟเพิ่ม ช่วยได้ช่วยได้มากเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับพื้นที่ไหนที่แบบหนาวจัด นะถ้าพูดถึงหนาวจัดน้านิดนึกถึงทางเหนือเลย นะพื้นที่ไหนที่หนาวจัดทุกปีเลยอะหนาวจัด นะให้เพื่อนๆเตรียมหลอดไฟ หลอดไฟจะเป็นหลอด แอล อี ดี นะแถวบ้านนั้นนี่เรียกหลอดตุ่มกา มันจะมีหลายขนาด นะแล้วก็แต่ละขนาดมันขึ้นอยู่กับวัตต์ วัตต์น่าจะหมายถึงความร้อนความแรงของของแสงไฟอะค่ะ นะก็ให้เพื่อนๆไปเลือกดูอีกทีหนึ่ง นะว่าว่าเราหนาวมากหนาวน้อยแค่ไหน แล้วก็วิธีการติด วิธีการติด น้านิดแนะนำว่า บางบางบ่อน่าจะมีคานแบบนี้เนี่ยอย่างบ่อนี้บางบ่ออันนี้ไปซื้อเข้ามาบ่อมือสอง จะมีคานแบบเนี้ย ให้เราให้เราติดตรงนี้ก็ได้ นะ แต่ว่าอย่าอย่าไปหย่อนลงข้างล่างเลยนะคือทำสายยาวๆแล้วหย่อนหย่อนลงข้างล่างแบบเนี้ย ร้อนไปค่ะเพื่อนมองว่าร้อนไปนะเพื่อนๆอย่าไปหย่อนลงแบบนั้น ให้ลอยอยู่ตรงเนี้ย ลอยตรงเนี้ยลักษณะลอย น่าจะประมาณ นะหย่อนลงประมาณเนี้ย น่าจะพอดีในความรู้สึกนะนิดนะน่าจะพอดีทำไมถึงบอกในความรู้สึกคือในนี้ไม่ได้ตัดไม่ไม่ได้ติดไม่ได้ติดแบบนั้นเนื่องจากเขตอันนี้มันไม่ได้หนาวมาก เอาผ้าลงเอาอะไรบิดรอบ ก็ใช้ได้ นะแต่ก็ดูดูก่อนว่า ปีนี้จะหนาวมากแค่ไหนถ้าหนาวมากก็ไม่แน่ว่าอันนี้จะติดไฟเพิ่ม ติดเนี่ยก็จะติดแบบนี้ให้หย่อนลง เอาไว้เปิดตอนกลางคืนค่ะเนื่องจากกลางคืนอากาศจะเย็นมากหนาวมาก นะบางพื้นที่ก็ติดลบไปเลยถูกไหมเป็นน้ำแข็งไปเลยใช่ไหมยอดน้ำค้างตามข่าวที่ดูแต่ละปีผ่านมานะเราก็ติดเราก็เปิดกลางคืนเพื่อให้บ่อภายในบ่อเนี่ย มีความอบอุ่น นะหรือว่ามันมีมันมีหลายๆแบบแหละอาจจะใส่ตรงนี้ นะหรือจะทำเป็นทำเป็นสายยาว นะพาดเลยเป็นสักสามจุดน่าจะพอดีหนึ่งจุด สองจุด สามจุดนี่คือบอร์ดสมาร์ทบอร์ดติดหลอดไฟสามจุดก็ได้ หรือหลอดไฟจุดหนึ่งก็ได้ทีเนี้ยเป็นโจทย์ให้เพื่อนๆต้องไปนั่งคิดว่า พื้นที่เราหนาวมากน้อยแค่ไหน แล้วไฟติดกี่ดวงถึงจะพอ นะคะตรงนี้ให้การบ้านเพื่อนๆไปวางแผนกัน นะนี่ก็คำนวณไม่ถูก แต่ว่า หลอดไฟพวกนี้ช่วยได้ มันจะทำให้อากาศภายในบ่ออบอุ่นพออบอุ่นมันก็ออกมากินมันก็จะเหมือนเราเลี้ยงหน้าร้อนแหละ นะ เพื่อนๆลองลองเอาไปทำดูนะคะเตรียมอุปกรณ์ไว้สำหรับ เขตหนาวทั้งหลายแต่เขตนี้มันไม่ค่อยหนาวมากหรอกค่ะหนาวก็หนาวแป๊บๆหนาวอารมณ์แบบอากาศเย็นๆอ่ะเพื่อนๆ นะสำหรับคนที่ไม่ชอบอากาศหนาวนี้ก็จะหนาวมากแต่สำหรับนภพนี่แกแบบอุ้ยสบายเลยแต่บอกเย็นกำลังสบายเลย อืมไม่น่าจะมีปัญหา เนื่องจาก เราเตรียมพร้อมละล้อมรอบ กันลมกันลมหนาวฮะอบอุ่น แล้วไฟพวกเนี้ย เปิดทิ้งไว้ก็อุ่นเลยอ่ะตอนนี้ยังร้อนเลยเพื่อนๆยังรู้สึกร้อนเลยตอนเนี้ย ขนาดไม่ใช่หลอด แอล อี ดี นะ เป็นหลอดแบบเนี้ยก็ยังร้อนยังรู้สึกว่าร้อน นะก็ไม่แน่ในนี้อาจจะเปลี่ยนหลอด ใช้เป็นหลอดที่มันให้ความร้อนมากกว่านี้ เปลี่ยนมาใช้ตอนหน้าหนาวพอหน้าร้อนเขาเปลี่ยนมาใช้แบบเดิม นะ เราดูสถานการณ์ต่อไปแต่ในนี้เราเราแชร์ไว้สำหรับเพื่อนๆที่รู้ว่าเขตตัวเองจะหนาวมากหนาวน้อยแค่ไหน ให้รู้ว่ามันมีวิธีอะไรบ้างในการที่จะทำให้เลี้ยงแมลงบ้างทำให้เลี้ยงแมลงได้นะ เพื่อนๆอันนี้หลายคนที่อยู่ทางเหนือ เลิก ไม่ใช่เลิกสิต้องบอกว่าหยุดก่อน นี่หลายคนบอกว่าหยุดเลี้ยงก่อนหน้าหนาวนะนิด นะเดี๋ยวหน้าร้อนค่อยกลับมาเลี้ยงใหม่แต่บางคนก็บอกให้สู้นะนิดเลี้ยงเป็นเพื่อนกัน นะ ฉะนั้นคนที่ จะเลี้ยงหน้าหนาวแล้วก็กำลังวางแผนจัดการเป็นอีกช้อยหนึ่งนะเสนอติดไฟจ้ะ เดี๋ยวส่งขาวๆบ้างนะ เพื่อนๆคนไหนที่ติดไฟ อันนี้ก็เลี้ยงเลี้ยงทุกจริงๆอ่ะเลี้ยงทุกฤดูเลยนะ ไม่ได้สนใจว่าจะเป็นฤดูหนาวร้อนฝน เลี้ยงตลอด มันเป็นอาชีพ มันเป็นอาชีพค่ะเพื่อนๆถ้าเจอปัญหาก็แก้กันไป นะแต่แต่ไม่ว่าจะเจออะไรก็เลี้ยงต่อไป อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้แชร์กันในเรื่องทำยังไงให้หน้าหนาวเราเลี้ยงแมงได้เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะนี้จะแชร์ในเรื่องของ การทำตลาดแล้วกัน นะติดติดไว้หลายอาทิตย์แล้วแหละว่า เวลาเราเลี้ยงจิ้งหรีดอะสิ่งที่เราจะสำรวจ ก่อนที่เราจะเริ่มเลี้ยงสำหรับเพื่อนใหม่เลยนะตัวเนี้ยก่อนที่เราจะเริ่มเลี้ยง เราควรจะสำรวจอะไรบ้าง นะหากว่าผ่าน เราก็ค่อยลงมือทำแบบนั้นมันจะทำให้เกิดการ เสี่ยงน้อยกว่าเสี่ยงน้อยลงนะแล้วก็เพื่อนๆจะได้เข้าใจ หลักหลักของการเลี้ยงจิ้งหรีดแล้วก็การทำตลาดโดยรวมเพื่อที่จะวางแผนได้ถูกจุดแล้วก็ดูพื้นที่ของเรา วิเคราะห์พื้นที่ของเราได้ขาด นะว่าส่วนแบ่งการตลาดมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าจ้ะเดี๋ยวคลิปนี้สวัสดีค่ะ